และนี่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราอยู่ที่ไหนมันคือซีรีส์ใหม่ของเรานั่นเอง วันนี้ช่างอากาศแจ่มใสซะจริง
แล้วกูมาทำอะไรข้างล่างเนี่ย
ๆเดี๋ยว บทมึงไอ้เหี้ยบทมึงต้องพระเจ้าครับพระเจ้าครับดิเอาไหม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 ดิ
<laughs> เอาเลยอ๋อ โอ้ <laughs> โอ้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมมึงก็เทคไปแล้ว1 2 3 เฮ้ยวันนี้ช่างอากาศดีซะเหลือเกิน
หนึ่งสองสาม เฮ้ยบ้านพระเจ้าอยู่แถวนี้ใช่ไหม
จะมีอะไรทำหรือเปล่า เฮ้ยเสียงใครอ่ะ
ใครได้ข่าวมา
โอ้ไม่ได้เตรียมเลย
พระเจ้าครับ
ว่าไงว่าไงไอ้คนกาก
พระเจ้าครับพระเจ้า
ว่าไงมีอะไรข้าช่วยข้าคือเทพเจ้าของที่นี่
หมู่บ้านของผมโดนโจรปล้น
หมู่บ้านของมึงโดนโจรปล้น
ใช่ หายไปทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ยตอนแรกอยู่ข้างล่างเนี่ยหายไปเลย
เดี๋ยวทำไมกูไม่รู้เรื่องเลยว่าอยู่ข้างล่างเนี่ย
<laughs> อ๋อพระเจ้านอนอยู่
เดี๋ยว มันเป็นไปได้ยังไงที่หมู่บ้านหายไปทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
เนี่ยมันยกทั้งบ้านไปเลยเนี่ยผมไม่รู้จะช่วยยังไงเนี่ยมันเหลือแค่ผมรอดอยู่คนเดียวเมียผมก็โดนเอาไป
โอ้ยไม่ยอมไม่ได้มันเมียเจ้าโดนออกไป
จะให้ผมอยากไปช่วยเมีย
มันยอมไม่ได้ เดี๋ยวเจ้ามีอะไรให้ข้าช่วยเจ้าคนกาก
<laughs> พระเจ้าครับ ข้าอยากได้ของที่มันช่วยแบบช่วยเมียข้าได้ครับ
ฝากลูกเมียให้เจ้าลูกฝากลูกไว้กับเจ้าฝากเมียไว้กับข้าได้ไหมล่ะ
<laughs> ไม่ดีมั้งครับ
เฮ้ยข้าดูจากหมู่เฮงเองแล้วเนี่ยข้ามีของจะให้เองแต่ว่าเองจะต้องทำสิ่งหนึ่งให้ข้าก่อนนะข้าถึงจะช่วยให้เจ้ามีดาบที่แข็งแกร่งไปสู้กับพวกโจร
อะไรก็ได้ครับผมยอมหมดตอนเนี้ยผมอยากช่วยเมีย
เอางี้ข้าจะให้เจ้าเนี่ยไปจูงวัวมาสัก64ตัวแล้วกัน
<laughs> มึงเอาไปเลยไปเอาไปคนเดียวเลย
แล้วเจ้าเนี่ยจะต้อง เดี๋ยวเจ้าจะต้องเอาวัวนั่นนะมาใส่ไว้ในคอกแห่งนี้ได้ 64ตัว
โอ้ มันเล็กไป
ถ้าเกิดว่าเจ้าทำได้ข้าจะให้อาวุธในตำนานของเจ้าไปเลย
โอ้ ข้าคิดว่าข้าไม่ได้ทำได้ตั้ง 64ได้แล้ว
โอเคงั้นก็ลงไปซะจะทำไม่ได้แล้ว ไอ้โง่
พระเจ้าขออย่างอื่น
เดี๋ยว เอางี้ข้าจะให้เจ้าไปนำวัว2ตัว
โอ
ต้องเป็นตัว้ผู้และตัวเมียด้วยนะ
ทำได้
แล้วก็
ตัวผู้และตัวเบียร์เหรอได้ครับ
ไปนำไก่มา2ตัว
ไก่เอาตัวอะไรตัว
ให้เจ้านำมาไว้บนนี้แล้วข้าเนี่ยจะให้เจ้าผ่านบททดสอบที่1ถ้าเจ้าทำบททดสอบของข้าผ่าน2อันเนี่ยข้าจะให้ดาบที่แข็งแกร่งให้ยืมนะไม่ได้ให้ตลอด
โอ้ ได้เลย โอ
ให้ยืม้ไปจัดการโจรเข้าใจไหม
เอาไปช่ วยเบียร์ไว้งั้นเถอะ
ใช่ข้าจะให้ช่วยเมียข้าอยากรู้เหมือนกันว่าเมียเจ้าหน้าตาเป็นยังไง
โอ้ได้เลยครับ เฮ้ยหน้าตาดีคนเนี้ยบอกได้เลย
ใช่เหรอ
จำสุดในหมู่บ้านอ่ะ
โอ้ยไม่แจ่มได้ไงล่ะโอ้ยน้ำหนัก140แล้วเนี่ยทุกวันเนี้ย ไป
<laughs>
ข้าให้เวลาเจ้าแค่10 นาทีนะ
เดี๋ยวผมมาครับ
ไปตามจับวัวแล้วก็ไก่ไว้ข้าอย่างละ 2 ตัว
ได้เลยครับ
เฮ้ยทุกคนคือตอนนี้เราให้เอกากไปหาของเราจะกลายร่างกลายเป็นผีเราไปเฝ้าดู
ไปหา ไปหา
ความโง่ของมัน
ไปหา โอ้ย
เฮ้ยดูดิเฮ้ยดู
เฮ้ย
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาดู
อะไรครับ เฮ้ยเจอไก่แล้วดี
สวัสดีครับผมแบกิวตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างผมเป็นเทพเจ้าตอนนี้ผมกำลังดูคนโง่หนึ่งคนที่กำลังลากไก่
เจอไก่ มามามา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว
แล้วก็กำลังหาไล่จับวัวเพื่อที่จะให้
มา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 
เป็นของบูชาให้กับเทพเจ้าเขาจะได้ของไปเพื่อจัดการกับ โจรป่าทั้งหลายที่มาทำร้ายหมู่บ้านและจับแฟนของเขาไป
มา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  ตัวเทพเจ้าผมได้แล้ว
ตอนนี้เขากำลังไล่วัวและไก่เฮ้ยอะไรมึงไม่ได้ยินเสียง
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
มึงไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้อยู่แถวนี้
นี่ไงก็พูดในใจไงพูดในใจอ่ะได้แล้วได้แล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อพูดในใจตอนนี้เขากำลังกลายเป็นชายคนหนึ่งที่กำลังคิดอยู่ว่ากูจะขึ้นไปยังไง
เออ จะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่นี่กดตรงนี้มีบันไดใช่ป่ะกดตรงนี้มีบันได
ฮะ
<laughs> ไม่มีปุ่มตรงนี้อ๋อ
ไม่มีบันไดเหี้ยอะไรไม่มี เขาช่างน่าสงสารเหลือเกินเฮ้ยเทพเจ้าเอ้ยเทพเจ้าช่วยเทพเจ้าสงสาร
กูจะเอาขึ้นมายังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าช่วยเดี๋ยวพระเจ้าช่วย นี่
ได้โอ้
อาจจะช่วยเจ้าแค่นี้หน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
เข้าใจไหม เนี่ยข้าช่วยเจ้าแค่บล็อกเดียว
ช่วยสองบล็อกไม่ได้
ที่เหลือเจ้าต้องช่วยตัวเองนะเข้าใจไหม
<laughs> บล็อกบด ได้ครับเทพเจ้า
อันนี้คือเทพเจ้าข้าจะให้เจ้าผ่านบททดสอบนี้ไปจนกว่าเจ้าจะทำได้ทั้งหมดถ้าเกิดว่าเจ้าทำได้ข้าจะให้ยืมอาวุธพิเศษนี
โอ้โห โอ้มันเป็นอาวุธแบบไหนครับเทพเจ้า
่
spoil ให้ฟังได้ไหม
ไม่ได้เจ้าต้องทำไอ้นี้เสร็จก่อน้
เอาไม่ได้เหรอ โอ ได้ครับได้ครับ
มึงทำอะไรอ่ะ
ขุดดินไง
มึงแบกขึ้นไปเลยไม่ขุด ไป แค่นั้นแหละไป
ไม่ขุด มันต้องขึ้นสองบล็อก
โธ่ อย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลาโอ้โหกูต้องการเทพเจ้าแบบวินวอล์กกันอันนี้
ได้แล้วได้แล้ว
หายตัว
มาแล้วลูกพ่อ
ตอนนี้ แล้วหลังจากนั้นชายหนุ่มเขาก็ได้ออกตามหาวัวและไก่ของเขา เพื่อที่จะไปเป็นเครื่องบูชายันให้กับเทพเจ้าตอนนี้เขากำลังมีความตั้งใจอย่างสูงว่าเขาจะต้องตามหาเมียและลูกของเขาให้เจอ
ดีแหละ มาแล้วมาแล้ว ใช่
ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่ว่าเมียเขาจะเป็นยังไงแต่เขาก็คิดอยู่ในใจว่าไม่น่าจะมีใครทำอะไรเมียเขาเพราะเมียเขาน่าจะทำอะไรคนอื่นมากกว่า เพราะว่าเมียเขาจะแบบร้อย ทับ ตาย
<laughs>
เฮ้ยเชือกหลุดเชือกหลุดเฮ้ยไก่เชือกหลุดเนี่ยไก่เชือกหลุดเนี่ย
ไม่รุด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 
เฮ้ยเอ้ยวิ่งความแข็งแกร่งเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเป็นเทพเจ้า
ไม่รุดไม่รุด เดี๋ยวดอนเดี๋ยวดอนเดี๋ยวดอน
เทพเจ้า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 
อู้
เฮ้ยมาแล้วเหรอไอ้คนไก่
มาแล้ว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 
โอ้โห นี่เจ้านำวัวกับไก่มาให้ข้าจริงๆเหรอเนี่ย
ผมศรัทธาในเทพเจ้า ผมต้องเอามาให้
ข้าพูดเล่นเฉยๆเจ้าก็ไปเอามาจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าว <laughs> ต่อยกูให้พระเจ้า
เดี๋ยวข้าบอกเจ้าว่าอะไรไอ้คนกาก
ว่าไงครับเทพเจ้า
ข้าบอกว่า ให้เจ้าเนี่ยนำวัวตัวผู้กับตัวเมียมาไม่ใช่หรือ
ลองดูเนี่ยลองไปดูเนี่ยไปตรวจดูได้ครับ
อันนี้มันตัวเมียทั้งคู่เลยไม่มีตัวผู้
ตัวผู้
ตัว <laughs> ตัวผู้คู่
ตัวผู้ <laughs> ไม่ใช่ตัวเมียตัวหนึ่ง
ดีมากดีมากโอเคงั้นข้าให้เจ้าผ่านแล้วกันเดี๋ยวข้าทำการบูชายันมันก่อน
โอ้ไม่นะไม่
โอ้ตายไปแล้ว เรียบร้อย
บูชายันแล้วเทพเจ้ากินยังไงเนี่ย
วิญญาณของสองตัวนั้นมันทำให้เจ้าได้รับกับดาบเล่มนี้ไป
โอ้ ดาบโง่ๆได้นะ
เจ้ามีอาหารหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับผมจะตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวข้าให้อาหารเจ้าไปบททดสอบที่สองเจ้าตามข้ามานี่ไอ้คนกาก
โอ้ขอบคุณมากครับ ได้เลยครับ
ตามมาเร็วๆไอ้คนกาก
ได้เลยได้เลยครับได้เลยเดี๋ยวนำสิ
นี่ อันนี้เนี่ยมันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เจ้าจะต้องขึ้นไปเอาของที่อยู่ข้างบนแต่แป๊บหนึ่งเทพเจ้าลืมใส่บันได
โอ้โห กูว่าแล้ว กูจะขึ้นมายังไงครับเทพเจ้า
เทพเจ้าลืมใส่บันไดอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเรียบร้อย
ไปเทพเจ้าคิดว่าผมจะไปถึงบันไดไหม
อ้าวไปเจ้าจะต้องผ่านด่านทดสอบนี้ไปให้ได้นะ
ไป เฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ยังเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เฮ้ยคนกากมาได้มาทุกคนไอ้แล้วเฮ้ย
เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ
เอาไปเอาไว้
เฮ้ยไม่มีลื่น
เร็วเจ้าคนกากเจ้าต้องทำได้เจ้าคนกาก
เฮ้ย
เจ้าคนกากเจ้าทำได้ไอ้ยัง
เฮ้ย
อุ้ย
เทพเจ้าเพื่อเบียร์เพื่อเบียร์
ตื้อตื้อตื้
เพื่อเบียร์
อตื้อตื้อได้สายตาที่มุ่งมั่นนั้นของเขาตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปเอาข้างบนซึ่งที่ข้างบนไม่มีหาอะไรเลยเขาก็กำลังพยายามปีนขึ้นไป
เฮ้ย จำเรื่อง เดี๋ยวไม่ ลงกัน
<laughs> ล้อเล่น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 แหมแซวหน่อยก็ไม่ได้แล้วอ่ะแหม
เอาเนี่ยผมอยากไปช่วยเบียร์เดี๋ยวผมได้ดาบมาแล้ว
โอ้ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปเพื่อที่จะไปเอาไอเทมมาเพื่อที่เขาจะได้เป็นเทพเจ้าตัวจริงที่จะได้ไปช่วยเมียของเขา
โอ้
<laughs> เร็วเข้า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  นี่ปีนมาปีนมาปีนมา
สูงมากเลยเทพเจ้าโอ้โหผมขาสั่น
มันสูงมากใช่ใช่มันสูงมากมันสูงมากนี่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 เก็บเอาของในกล่องซะ
ของเทพ เอามาใหม่
แล้วเจ้าก็โดดลงไป
เดี๋ยว
ให้โดดลงไปให้โดนน้ำน้ำไม่โดนน้ำ
อ๋อโอเค
นั่นโดนน้ำมาโดนมา
เฮ้ยอ๋อ เทพเจ้าข้าลงได้เรียบร้อย
ข้านับถือใจเจ้ายิ่งนักเรียบร้อยแค่นี้เจ้าก็สามารถที่จะฝ่าวิกฤตไปได้ทุกอย่างเจ้าตามข้ามานี่
เดี๋ยว ไอ้ดาบเข้าใจอยู่แต่ไอเนี้ยคืออะไร
เจ้าตามข้ามานี่ก่อน มานี่มานี่มานี่
ได้ครับเทพเจ้า
เจ้าช่วยปรับให้มันกลายเป็นตอนเช้าให้ข้าหน่อยได้ไหมตอนนี้มันจะมืดแล้ว
ได้เอาเดี๋ยว
ข้าปรับไม่เป็นเฮ้ยมึงเป็นคนธรรมดามึงปรับได้ไงอ่ะ
เอานี่ไงเรานอนไงนอน reset เวลา
โอ้เอางี้เดี๋ยวข้าจะเสกให้เจ้ามาหาข้าแล้วกัน
ได้
นี่จะได้เร็วๆมานี่
ดีแล้วครับ <laughs> ครับผม
นี่ เจ้าตามข้ามานี่นี่นี่ข้าขอทุบออกก่อน นี่นี่ข้าขอทุบแป๊บนึง นี่
โอ้
นี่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 แป๊บนึงแป๊บนึงนี่ ข้าต้องขอบอกเจ้าไว้ก่อนเลยว่าพิธีนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เขาเจ้าเข้าใจไหม
ครับผมเทพเจ้าเราต้องทำยังไงผมอยากรู้
พิธีนี้เป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์มากใครที่เล่น Minecraft เวอร์ชันเก่าๆนี่อาจจะคุ้นเคยกับไอ้แท่นนี้แต่ข้าไม่รู้ว่าข้าสร้างถูกหรือเปล่า
อะไรวะ
นี่มันคือแท่นบูชาเทพเจ้า
โอ้บูชา
เจ้าจะต้องโยนไอเทมเดี๋ยวไม่ใช่โยน
เอาไป เราไม่ใช่เนี่ย
ตลกอ่ะตลกอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้
นะมึงตลกคิดว่ามึงเป็นตลกของฉากไงนี่เจ้าจะต้องเอาดาบของเจ้าขึ้นมา
โอ้โยน ครับ
โยนดาบไว้ตรงหน้าของเจ้าซะ
จ้า
แล้วเจ้าก็โยนไอเทมนั้นไว้ข้างหน้าของเจ้าซะ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
นี่อะไร
<laughs> นั่นมันคือดาบของข้าเองที่อยู่ในตัวของเจ้า
โอ้ดาบสามารถบินได้ก็ดือ
ใช่ดาบบินได้ไม่มีปีกแต่บินได้เจ้าอยากรู้ไหมว่าดาบนี้สามารถทำอะไรได้
แล้ว เราใช้ยังไงเนี่ย อยากรู้ครับมันทำอะไรได้บ้างอะครับ
มานี่ ไปดูในช่อง 12 ไทม์นะช่อง 12 ไทม์มีรีวิวอยู่
เดี๋ยว
<laughs> มึงจะบ้าหรือไม่ใช่
ผมไม่ได้ดูผมไม่ได้ดู
มานี่มานี่ข้าจะให้เจ้าต้องการจัดการคนป่าใช่ไหมข้าจะช่วยเจ้าแล้วกันนะ
ใช่ ผมอยากลองเทสกับวัวก่อนต้องทำไงเนี่ย
นี่ เฮ้ยมานี่ก่อนนี่
โอเคเอาเฮ้ยดาบไม่มาด้วยเฮ้ย
เฮ้ย ดาบจงหายไปแล้วเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาช้ามาช้า
โอ้ตกใจหมดเลยตายเถอะ
ตกใจหมด
เอาวิข้าจะ <laughs> ไอ้วัวเจ้าไว้แล้วกันนะเจ้าลองใช้ดาบของเจ้าจัดการวัวพวกนี้จะพึ่งนะข้าขอเสกวัวขึ้นมาก่อนเพราะข้าเป็นพระเจ้าก็สามารถเสก
ได้เลยครับ โอ้ โอ้
จัดการ
อะไร
ที่ขวาดิ
ไม่เห็นได้เลยครับ ไหนอะ คลิกไม่ได้
โอ้เจ้าใช้ดาบไม่เป็น
คลิกไม่ได้เลย
กดชิปเลยคลิกขวาจะได้ไหม
ทำไงครับ คลิกขวาไม่ได้
โอ้แป๊บหนึ่งนะเทพเจ้ามันใช้ไม่เป็นนะพระเจ้าขอเสก
อ้าว
ก่อน
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวไปดูเทพเจ้า อ๋อ
เอาสองอัน
ดาบ <laughs>
เจ็บเจะเอาดาบผมไปอย่างนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยว อ๋อข้าลืมไปมันจะต้องใช้กับซอมบี้หรือแมงมุมอะไรอย่างนี้เท่านั้นหรือเปล่า นี่ไง
เฮ้ยโอเค
นี่ไงเจ้าเห็นหรือเปล่า
โอ้มันต้องเป็นแบบ
มันคืออำนาจของดาบคู่เห็นป่ะ
โอ้ดาบกู ใช่เหรอ
มันคือดาบคู่เจ้าดูนี่
โอ้
เออ
แล้วพระเจ้าลบมันได้ไหม
เดี๋ยวไม่ดาบแม่งมาติดกับตัวเนี่ยพระเจ้าว่ะเดี๋ยว ดาบนี้เนี่ยมันจะปกป้องเจ้าไปยังทุกที่ทุกที่ที่เจ้าไป
โอ้ได้เลย
ไม่ต้องห่วงหรอก
ผมว่านะ
ข้าว่า
เทพเจ้าไปกับผมเถอะไม่ต้องให้
แป๊บนึงนะ ข้าว่ามันต้องทำอย่างนี้ ข้าว่าข้าต้องทำแบบนี้เหมือนกันมันถึงจะหายไป
ตาย
ไม่เป็นไรข้าเป็นพระเจ้าข้าสามารถเสกให้เจ้าเกิดใหม่ได้
โอ้ขอบคุณมากครับเทพเจ้ามันลอยมาแล้วเทพเจ้ามันลอยมาหาเทพเจ้าแล้ว
เฮ้ย เอางี้ข้าจะให้ของเจ้าไปทำใหม่แล้วกันนะอันเดียวไป
ไม่มัน
เอา อ๋อไม่เป็นไรของอยู่กับเจ้าแล้วโจรใช่ไหมเป็นคนที่ทำร้ายเจ้าข้าจะเสกโจรออกมาให้เจ้าดูนะ
สามเล่มแล้วทีเนี้ย ได้แล้วโอ้โหโอเคครับ
โอ้เรียบร้อยโอเค
นี่แหละข้าจะได้ไปช่วยเบียร์แล้ว
อันนี้ เดี๋ยวข้าจะเสกโจรทั้งหมดที่ว่ามันจัดการเมียเจ้าไปอยู่ที่ริมชายหาดแล้วให้เจ้าเดินมาฆ่ามันแล้วกันนะ
ได้เลย โอ้ท่านจะเสกแบบพวกมันมาให้หมดแล้วค่อยไปช่วยเบียร์ทีหลังว่ากันเถอะ
ใช่ไอ้พวกนี้เนี่ยข้าเสกมันมาจากหมู่บ้านของพวกมันเอง
โอ้
มันมีประชากรเยอะมากเดี๋ยวเจ้ามาทดสอบดาบของข้าที่ข้าให้เจ้ายืมไปนะเจ้าลองมาจัดการไอ้พวกโจรพวกนี้เจ้าจะได้เมียเจ้าคืน
ได้เลยครับ โอ้เยอะขนาดนั้น
ก็นี่ไงคือโจรที่มันโจมตีหมู่บ้านเจ้าไม่ใช่หรือ
ว่าแล้ว ว่าแล้วทำไมมันยกบ้านไปได้เนี่ยมันเยอะขนาดนี้นี่เอง
ไอ้มันเยอะมากนี่แหละไอ้พวกนี้แหละที่มันทำร้ายเมียเจ้า นี่ข้า
เยอะมากเลยครับ
นี่ข้าเสกมันมาหมดทั้งหมู่บ้านแล้วเจ้าอยู่ไหน
นี่ผมอยู่นี่เดี๋ยวผมลงไปอยู่
เร็วเข้าเจ้าจะต้องไปจัดการพวกนั้นไอ้โง่เร็วไอ้คนกากนั่นแหละ
ผมค่อยๆลงไป ผมกำลังไปอยู่ครับ
ตอนนี้นะทุกคนคือไอ้คนกากกระดาบเทพของเขาเนี่ยกำลังจะไปจัดการโจรแล้วเพื่อได้เขาเนี่ยได้เมียของเขาคืนเดี๋ยวเราเตรียมเมียเขาไปก่อน
ไอ้พวกโจรโง่ทั้งหลายเตรียมตัวตาย จ้าโอ้ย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 
ว้าว
โอ้ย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 
ว้าว ว้าว
เอาหมดแล้วเหรอ
โอ้ นั่นพลังของเจ้าหรือทำไมมันจะแข็งแกร่งอะไรยิ่งนัก
เอา ผมยังดำน้ำมาไม่เสร็จเลยหายหมดแล้วเหรอ
โอ้อุ้ยเจ้าจะต้องไปเอา ABC ไม่ใช่เจ้าจะต้องไปในที่แห่งหนึ่งแล้วแหละมาดิเจ้าตามข้ามา
ได้เลยครับ
ข้าจะพาเจ้าไปฆ่ากับมันถอยไปก่อนนี่อย่ามาใกล้ อันนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะ
ได้เลยได้เลย เอา
มึงอย่ามาใกล้กูดิ
ดับหายไปแล้ว
เอาดาบหายไปแล้วโอเคมันสงสัย
ดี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 
ดาบที่เช่ามามันหมดไปแล้วล่ะ
ดับเช่ามา ผมขอเติมเพิ่มอีก50 บาทได้ไหมเทพเจ้า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ เอาเจ้าดาบเล่มนี้ไปก่อนเจ้าเก็บไว้ในตัวก่อนนะ
ได้เลย เฮ้ยเอาไม่สามารถถือได้
เฮ้ยมันสามารถเก็บได้โดยคลิกขวาโอ้ยโง่
โอ้ แล้วโยนมาดิโยนมาดิ
เอายกเอาหายไปแล้วเอาไม่เป็นไรเจ้าทำใหม่ได้เอาไปเก็บไว้ในตัว
เอา โอเคได้เลย
โอเคอันนี้ก็เก็บไว้ มาจะตามข้ามา
โอเค เอาไม่
เข้ามาข้างในเร็ว
เสกกันเหรอ
ไม่ต้องเสกมาเสกในนี้
โอเค ได้เลยครับเทพเจ้า
นี่ ตามมาตามมาตามมา
โอเค
นี่เจ้าลองทำดาบของเจ้าขึ้นมาสิ
ได้เลย โอ้
จัดการ
ไปแล้วไอ้พวกกระโปรงทั้งหลาย
จัดการมัน
อย่า โอ้โหสุดยอดโอ้โห
แม่โอ้โหโดนแล้วว่ะ
ดาบกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห
โอเค ไปทำลายทุกอย่างไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวดาบมันมาติดอยู่กับกูเฮ้ยมันไปฆ่ามันแล้วว่ะเค
โอ้โห ทำลายทุกอย่าง ไปเลยโปเกมอนเว็บ
โอ้สุดยอดเจ้าจริงเลยแหมเจ้าสามารถจัดการมาได้โดยง่ายไหนดูสิ ดูสิ่งที่เจ้าทำสิ
ไอ้มังกรมาดิ
ข้าจะทำลายนี่ให้เดี๋ยวข้าทำลายนี้ให้ไม่ต้องห่วง
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวดาบมันตามพระเจ้าไปโอ้โห
ข้า
ไม่
จะทำลายเสาแท่นนี้ให้ไม่ต้องห่วงเจ้าจะได้เมียเจ้าคืนแน่นอน
ไม่ เทพเจ้ามังกรมันตายไปแล้ว
เฮ้ยมันก็ตายไปตอนไหน
มันบินสากเทพเจ้าเมื่อกี้ตายเลย
<laughs> เจ้าเห็นหรือยังล่ะพลังอำนาจของดาบของข้านะ
ก่อนโกโก้ โอ้ ดาบที่ดีที่สุดในโลกนี้
ใช่แล้ว
โอ้บูชา
และนี่ก็คือรางวัลของเจ้าหลังจากที่เจ้าจัดการโจรเสร็จ
บูชาเลย
นี่คือเมียของเจ้าใช่หรือไม่
ว้าวเมียข้า โอ้ท่าน สุดยอดเลยครับเนี่ยอย่าดีอย่าดีพี่สินางอย่าดี
มึงอย่าทำร้ายผู้หญิงสิวะอย่าทำร้ายผู้หญิงนะเฮ้ยมึงทำบาปบาปใจได้พระเจ้ามากเลย
ไม่ทำไรไม่ได้ตั้งใจ พระเจ้าเขาทิ้งผมไปแล้ว เขาทิ้งผมไปแล้วเทพเจ้า
มาดูดาบของเทพเจ้าซะก่อน
โอ้
โอ้โห
โคตรโหด
โคตรโหดเลย
โหดมากเลย
นี่แหละข้าคือเทพเจ้า
สุดยอดเลย
เฮ้ยดาบไม่ทำร้ายเจ้าด้วยเห็นไหมดาบมันรู้จักเจ้า โอ้
โอ้สุดยอดเลยครับ
เอากันทุกคนก็ในคลิปนี้นะครับผมก็เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันวันนี้เราอยากให้ทุกคนเห็นพลังอำนาจของดาบเทพเจ้าเฉยๆไม่มีอะไรหรอกอยากดูรีวิวก็มาดูที่ 2ไทม์ได้นะซึ่งถามว่าคลิปนี้มีไปทำไม
<laughs> ใช่ครับผม
ก็ตามชื่อคลิปเลยช่วงไร้สาระ
ใช่วางเอง
โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับอยากให้มีคลิปอย่างนี้อีกก็ขอสัก 5,000 ไลค์รับรองคลิปนี้จะมาอย่างรวดเร็วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วฮะ เฮ้ยคนโง่เขาเห็นไหมมึงมีพลังเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหดีแหละดีแหละเฮ้ยเทพเจ้ามาดวลกัน
เฮ้ยอะไรกูมึงท้าเทพเจ้าเหรอฮะมึงแบบ ท้าเทพเจ้าเหรอฮะ
<laughs> ขอโทษครับที่ผมทรยศ
เทพเจ้านะเว้ย